สวัสดีค่ะ คุณราศีพฤษภ ปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงความรักของคุณ สิ้น สิ้นปีไปถึงต้นปีหน้าจะเป็นอย่างไร ดิฉันขอเป็นตัวแทนคุณราศีพฤษภนะคะ ปีใหม่นี้ แม้ว่าบางท่าน กำลังตั้งใจทำงาน หรือบางท่าน ได้เดินทาง เพื่อไปพบกับบรรยากาศใหม่ๆ เปิดใจ ให้กับปีหน้าที่กำลังจะมาเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ดิฉันวันนี้ขอดูเรื่องความรักให้ราศีพฤษภค่ะ ว่าในภายในปีนี้ สิ้นปีแบบนี้กับปีหน้า คุณจะมีความรักที่โดดเด่นในเรื่องใดๆบ้างค่ะ <coughs> ผู้ดูขอทำนายว่า คุณทั้งคู่ คนมีคู่นะ คุณอาจจะ <coughs> มีความคิดเห็นที่ เดี๋ยวฉันขอเปิดให้มัน finish finish สำหรับราศีพฤษภแล้วกันนะคะ คุณ คุณกำลังตามหาความฝันอะไรของ ของคุณเอง คุณราศีพฤษภ ช่วงนี้ถ้า ถ้าคุณจะทำให้คนรักของคุณนอนร้องไห้บ้างอะไรบ้างก็มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าคุณราศีพฤษภ คุณอยากจะทำตามใจตัวเองอะช่วงนี้ ในเรื่องความรักใครก็ห้ามคุณไม่อยู่ <coughs> ขอไอหน่อย Love you คือถ้าคุณเข้าใจตัวคุณเองแล้วเนี่ย คุณจะดำเนินความรัก ความรักได้ ได้อย่างลงตัว ลงตัวกว่านี้ คือตอนนี้คุณก็กำลัง อ่า กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ ถ้า ถ้าใครที่มีความรักเรื่อยๆ ความรัก ตอนนี้คุณกำลังแค่เบื่อหน่ายแบบเวอร์ชั่นเก่าๆอ่ะ ทำไงดี คุณอยากจะลอง อ่า ลอง break the rules คือคุณอาจจะคบกันมาหลายปีสมมุตินะ คุณก็ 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 คุณก็เป็นคู่รักที่ดีกัน แต่พอมาปีเนี้ย ตอนเนี้ย เดือนเนี้ย คุณเบื่อ คุณอยากจะแบบเปลี่ยนอะไรบ้างอะ อ่ะ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องเปลี่ยนคนอะไรนะ แต่ความรู้สึกคือ ฉันอยากจะเป็นแบบคู่นั้นบ้าง อะไรเงี้ย คุณอาจจะไปแอบดูใครคนอื่นมาใน YouTube ใน Instagram บ้าง TikTok บ้าง เฮ้ย ทำไมเขา เขาเป็นอย่างนั้นกันได้วะ ทำไมเขาน่ารักกันขนาดนี้ ว่าทำไมคู่อื่นเขาก็อย่างนี้ ครูก็ คุณก็กำลัง กำลังแบบ อืม อิจฉาปะ จะว่าใช้คำว่าอิจฉาก็ไม่ได้ แต่คุณก็กำลังอยากจะปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนความรู้สึกเดิมๆอ่ะ เกี่ยวกับความรักของคุณอ่ะ ให้มัน ให้มันทันสมัยอ่ะ ดิฉันก็อยากจะบอกว่า คนรอบข้างอ่ะ หรือคู่รักของคุณ หรือคนที่คุณคุยด้วยก็อาจจะกุมหัวขมับ กุมขมับอยู่ เป็นอะไรไปจ๊ะ เธอเป็นอะไรไปจ๊ะ คุณราศีพฤษภ คุณเป็นอะไรไปจ๊ะ ช่วงนี้ อืม อาจจะแบบลืมเขย่ายาเล็กน้อย อืม ก็ถ้า <coughs> ถ้าสาเหตุของ ของความรักทั้งหมดทั้งมวลในช่วงปลายเดือนนี้ ถ้าคู่ของคุณราศีพฤษภไม่รู้แล้วเข้ามาฟังเนี่ย รู้ไว้เลยว่าเขาเบื่อสถานการณ์เดิมๆ เขาอยากจะมีการแบบ changing ทั้ง สภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ changing ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม เออ ไม่ได้ change คู่รักนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนอะ เฮ้ย มันเปลี่ยนอะ มันต้องเปลี่ยนอะ จากแบบ จากบ้านสี สีชมพูเนี่ย ล่าสุดก็คืออยากจะเปลี่ยนเป็น เป็นแบบ บ้าน บ้านปูนเปลือยเลย อะไรอย่างเงี้ย ให้ ฟีลลิ่ง มัน มันปรับมากกว่าเดิมที่เคยเป็นน่ะ ซึ่งตอนนี้ใครจะ ใครจะมายื่นข้อเสนอเก่าๆอ่ะ คุณไม่เอาแล้วนะ คือในเรื่องความรัก ถ้า ถ้ายังแบบวนอยู่กับ เออ วันศุกร์ไปกินหมูกระทะ วันเสาร์ไปเดินห้าง วันอาทิตย์นอน เอ่อ อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาละ คุณมันจะไม่ทำแบบเดิม คือตอนนี้คุณกำลังแบบจี๊ดในใจว่าฉันต้องปรับอะไรบางอย่าง มัน มันทุ้มอยู่ในใจคุณราศีพฤษภตอนเนี้ย กำลังวาดอยู่ กำลังแบบตริตรองอยู่ คุณกำลังคิดว่า ฉันจะต้องปรับ ฉันจะต้องเปลี่ยน คือเริ่มที่ใครไม่ได้ ฉันจะมาเริ่มที่ตัวฉันเองเนี่ยแหละ ฉันจะเปลี่ยนตัวเอง ฉันจะเอาให้ได้ เอาสักตั้ง อืม แต่มันก็เลยกลายเป็นว่าคนอื่นอาจจะเห็นว่าคุณเนี่ย ดื้อหัวชนฝาอยู่ตอนเนี้ย เออ เหมือนแบบ ความ ความรัก ความสัมพันธ์ เขาก็ต้องตามใจคุณน่ะ เออ คุณราศีพฤษภช่วงนี้คุณดูแบบ อืม จะไม่แคร์ก็ไม่แคร์ อยาก อยากไม่แคร์คู่ของคุณเฉย ก็ไม่แคร์สัก สักขนาดนั้นเลย คือถ้า ถ้ามันไม่มีอะไรเร้าใจคุณ คุณก็จะ คุณก็จะเฉยๆ คุณก็จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่หลวมตัวไปกับใครที่เข้ามาแบบเดิมๆ ดิฉันบอกก่อน ใครจะจีบราศีพฤษภช่วงนี้ต้อง ต้องมีความคิดสร้างสรรค์หน่อยนะคะ ต้องมาในแบบแนวที่ แนวที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนอะ แนวที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งที่ เอ่อ ที่ ที่ อืม ที่ ที่ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกอะ ที่เขาไม่เคยเจอผู้ชายหรือผู้หญิงแบบคุณมาก่อนอะ เออ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหม เออ เพราะว่าสถานการณ์ สถานการณ์ มันก็กำลังดำเนินไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอะ ช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องของคุณน่ะ คุณโอเค แต่คู่คุณไม่โอเค คู่คุณไม่โอเคในที่นี้แบบว่า ใจเขาอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เริงร่าไปกับคุณขนาดนั้นน่ะ เออ คุณก็อาจจะแบบนานๆทีไป ไปคริสต์มาส ไปปีใหม่ข้างนอกกันไหม ไปเปลี่ยนบรรยากาศไหม เราไป เราไปแบบว่าใส่ชุดคู่ไปเดิน อ่า ไปเดิน ไปเดินหนาวๆกันไหม เออ หรือไปเมืองนอกกันไหม อย่างเงี้ย มา อันนี้มันเป็นความคิดของคุณนะ แต่เขาเองอะแทบจะกุมขมับ เอาจริงๆ เขาแทบจะแบบ อยากจะ อยากจะ อะไรเดีย อยากจะแบบเกรี้ยวกราดกับคุณก็ทำไม่ได้ไง เลยต้องนอนร้องไห้ <coughs> โอ้ย ไอเลยจ้ะ พฤษภเขาก็ไม่ได้อยากเกรี้ยวกราดกับคุณนะ เขาเลยไปแอบนอนร้องไห้ คุณราศีพฤษภคุณเห็นใจคู่ของคุณบ้าง หรือเห็นใจคนที่คุณคุยด้วยอยู่บ้างนะ เออ คุณไม่แคร์เขาก็ ก็ ก็ ก็ได้ ไม่ได้ว่าอะไร แต่ แต่ก็ถ้าคุณเบื่อคุณก็บอกตรงๆว่าช่วงเนี้ยห่างกันสักพักนิดนึงก็ได้ หรือว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเอง อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะทำอะไรพัฒนา อ่า ตัวเองให้มัน มัน มัน ให้มันความรู้สึกข้างในอ่ะ มันดีกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ย จริงๆคุณน่ะ สามารถคุยกับคนใกล้ชิดหรือว่าคู่ของคุณได้นะ ในเรื่องสิ่งที่คุณอยากจะ สิ่งที่คุณอยากจะ อยากจะเปลี่ยนอะ ที่ว่ามันเบื่อมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย คุณสามารถคุยกับเขาได้นะ สุด สุดท้ายเลยนะ สุดท้ายเลยนะ เดี๋ยวคุณก็ เออ จาก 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 จากคนแบบ เบื่อเบื่อเซ็งๆนะ คุณก็จะกลับมา กลับมา วี กลับมาเกี่ยวก้อยคืนดีกัน กลับมา refreshing กันใหม่อ่ะ เป็นคู่รักใหม่อ่ะ ทั้งๆที่คุณอาจจะอยู่กันมาสิบปี สามสิบปีอ่ะ แต่คุณก็อาจจะมา refreshing กันใหม่อ่ะ เออ คุณราศีพฤษภดูคุณจะซูซ่าดีนะ เออ แต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยภาวะ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเป็นภาวะเบื่อๆอยู่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณก็จะซูซ่าเอง อ่า ลองมโนแล้วกันว่า เฮ้ย อยากจะเปลี่ยนอะไรดี อยากจะลองทำอะไรแบบคู่รักที่เขาทำกันมั่ง หรือว่าอยากจะ อยากจะลอง เปลี่ยนแบบไหนคุณก็คุณทำไปของคุณเลย อืม เพราะว่าอันตัวของคู่ของคุณเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้อะไรจะปาร์ตี้อะไรกับคุณนักหรอก แต่แค่ว่า เออ จะเปลี่ยนก็ ก็ตามใจ เออ ดิฉันบอกเลยว่าเขาก็ตามใจคุณ เขาก็อาจจะ ก็อย่างที่บอก เขาอาจจะมีคุณนะ ช่วงนี้คุณไม่ได้เป็นฝ่าย ทำตัว ทำตัว งี่เง่าหรือทำตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะไม่ได้ คุณพฤษภคุณไม่ได้เป็นฝ่ายที่ อยู่ในฝั่งของคน คนรอหรือว่าคนทุกข์ คน ระทมอะไรเลยนะ ช่วงนี้คือคุณระเบิดจินตนาการ ระเบิดความเป็นตัวเอง ระเบิดอดีตเก่าๆ จบสิ้นให้จบสิ้นไป แม้ว่าคุณจะมองความรักเก่าๆมานะ แต่สิ่งที่คุณมองมันคือว่าฉันไม่เอาแบบเดิมแล้ว คุณพักเนี่ยคุณก็กลับไปมองความรักที่ผ่านมานะ แล้วคุณก็ <coughs> refresh ความรักของคุณได้ในช่วงปีใหม่นี้ แล้วคุณจะพบกับ อ่า พบกับแสงสว่างอะไรบางอย่าง แสงสว่างนี้มัน มันเป็น มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณต้อง ต้อง ต้อง ต้องได้ทำแน่ ต้องได้ทำแน่นอน เปลี่ยนแปลง แต่ไม่ได้เปลี่ยนคนนะ แต่หมายความว่าเปลี่ยนแปลง เออ การมองในจุดใหม่อ่ะ มันก็จะได้พบคนใหม่ๆเข้ามา ตอนนี้มันเป็นการคัดกรองของตัวคุณเองแล้ว ว่าคุณจะเลือกแบบอดีตที่เดินเดินผ่านมาที่เคยเจอเจอมาแล้วก็จบแบบที่เคยเจอเจอมาหรือเปล่า หรือคุณจะเลือกที่ว่า เปลี่ยนแปลงลองเปลี่ยนดู คุณก็ยังไม่รู้ว่าหมู่หรือจ่านะ แต่สุดท้ายคุณจะได้เจอ คุณจะได้พบ หรือคุณจะได้คืน คืนความสุขกับใครบางคนที่ ที่เขารออยู่ ที่เขารออยู่ ที่เขาเคย อาจจะเคยจบกับคุณแล้วก็ได้ แต่ว่า มันก็เป็นความสุขชนิดที่ว่าหวนกลับมา เริ่มต้นกันใหม่ เริ่มต้น ประสานรักกันใหม่อ่ะ เออ ก็หลายคู่ หลายคู่ของคุณพฤษภ ก็อาจจะได้เจอกับใครบางคนมาแล้วแหละ อืม แต่ช่วงนี้คุณจะ คุณจะเอาใจใหญ่ เอาใจตัวเองมาก มากกว่าเขาอะ เออ ทั้งๆที่คุณราศีพฤษภคุณน่าจะ เมื่อก่อนคุณน่าจะเอาใจคนอื่นมากกว่าตัวเอง แต่ตอนนี้คุณมองเห็นความสำคัญของจิตใจตัวเองมากกว่าคนอื่น เออ ถามว่าดีไหม ก็ดี ก็ดี ก็ดีถึงขั้นไม่ ไม่ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ใส่ใจใครเลย เออ ฉันคิดอยากจะปรับอะไรของฉัน คิดอยากจะย้าย ย้ายที่ ย้ายความรัก ย้ายสถานะ ย้ายอะไร ฉันก็จะทำเอง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงความรักแบบ refreshing คุณจะ refresh ตัวเองใหม่หมดเลย คุณจะทำทุกๆอย่างเพื่อ feeling ของคุณ ไม่เอาแบบก่อนละ คุณจะฉุดตัวเอง ดึงตัวเองออกจากแอ่งน้ำ แอ่งน้ำลึกๆอะ ลึกๆ ลึกๆที่เหมือนในหนังอะ ที่มีแบบถังไม้โยนเข้าไป แล้วก็ดึงถังไม้ขึ้นมาจาก จากบ่อลึกๆอะ พอคุณดึงขึ้นมาปั๊บ คุณก็จะเจอแบบ เหมือน ฉันอธิบายอะไรไปเนี่ย เหมือนอธิบายให้เห็นภาพ แต่คือบ่อน้ำนั้นน่ะ มันคือบ่อของอดีตและความทรงจำของคุณ ถูกไหม พอคุณโยนมันลงไป คุณดึงมันขึ้นมาเนี่ย แล้วคุณก็ตกใจสุดขีดว่าในถังไม้โอ๊กเนี่ย ที่คุณเจอเนี่ย คุณเจออะไรบางอย่าง ที่มันเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลย แล้วก็เปลี่ยนหนังเรื่องใหม่ในเรื่องความรักของคุณไปเลย แต่ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณเจออะไรอ่ะ อืม แต่ แต่ระหว่างทางเนี่ย คุณทำให้ ให้คนรักหรือคนที่คุยกับคุณ หรือคนที่ดีลกับคุณอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าระทมไม่น้อย มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังค้นหาตัวเองอยู่ ค้นหาความรักของที่ตัวเองต้องการอยู่จริงๆอ่ะ มันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ อ่า มีการคิดไปเองได้ว่า ว่าคุณไม่สนใจนะ แต่เรื่องนี้ เรื่องนี้ถามว่าจะจบแบบไหน ก็จะจบแบบนี้จ้ะ เออ ก็จะจบแบบนี้ สุดท้ายคุณอาจจะมองเห็นความสำคัญของเขาขึ้นมา กลับมา กลับมา เขาเรียก กลับมาแล้วก็ เนี่ย หลังจากที่คุณเนี่ยคิดถึงอดีตที่ผ่านมา อดีตอันแสน แสนแบบรู้สึกแบบ เออ ทำไมความรักของฉัน มัน มันผ่านอะไรมาเนี่ย มันไม่หวือหวาเลยว่ะ มันรู้สึกแบบสังกตาย มันทำมัน มันทำไมมันดำเนินอย่างนี้ ต่อไปอีกเหรอ แล้วจะดำเนินต่อไปอีก อีก ยี่สิบสามสิบ ปีใช่ไหม อะไรเงี้ย คุณแค่กำลังตั้งคำถามตัวเองอยู่ ในระหว่างที่คู่ของคุณก็ แสนดี ดิฉันบอกเลยว่าแสนดี เขาก็รอคุณอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาก็นั่งรอ เขาก็มีความสุขกับการที่มีคุณอยู่ณปัจจุบันอยู่แล้ว แต่แค่ว่าในในความคิดของคุณตอนนี้มันมันย้อนย้อนไปถึงอดีตวันๆและมาถึงปัจจุบัน มาถึงปัจจุบันที่ ฉันอยากฉันแค่อยากจะมีความเป็น อิสรภาพอะ เอออยากจะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองมั่งได้ไหมอย่างเงี้ย เออมันมันก็เลยพัวพันในเรื่องความรักนิดหน่อย จริงๆอะคุณแค่ต้องการปรับตัวเอง ปรับตัวเอง ปรับปรับความรู้สึกใหม่ ปรับความคิดของคุณใหม่ คุณก็นั่งจมอยู่กับ อดีตและพิจารณามันสักพักหนึ่งแค่นั้น แล้วคุณก็กำลังตั้งเป้าในเรื่องปีใหม่นี้ว่า ฉันจะวาดฝัน วาดฝันความความรักหรือสร้างความรักแบบไหนต่อไปดีในปีหน้า ซึ่งระหว่างทางที่คุณกำลังสร้างสรรค์เนี่ยนะ ดิฉันต้อง เอ่อ แจ้งว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่ <laughs> ใครบางคนก็จะแอบ แอบแอบแบบ แอบเหงาเฉยๆก็ได้อะใช้คำว่าแอบเหงาในเวลาที่คุณกำลังค้นหาตัวเองอยู่ ค้นหาความรัก ที่ลงตัวกับคุณอยู่ สุดท้ายคุณก็กลับมามองว่าความรักที่ฉันมีอยู่อะ มันดีแล้วนี่หว่า เออ คุณก็ต้องกลับมามองความดีงามเนาะ อดีตที่ไม่ดี ก็มี อดีตที่ดีก็มี คุณพยายามมองความดีงาม ว่ามันจะ ถึงขั้นทำให้คุณน่ะกลับมาได้ไหม แต่ดิฉันบอกเลยว่า ตอนแรกคุณจะไม่มองความดีงาม คุณจะมองความ รู้สึกทุกข์ระทมที่ผ่านมา แต่พอคุณได้คิด ได้ปรับความคิดตัวเอง ได้ลองเปลี่ยนดูพักหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่มีก็ดีแล้วนี่นา แล้วคุณจะกลับมารักทั้งรักตัวเองมากขึ้นด้วย แล้วก็รักเขามากขึ้นด้วย นะคะ คุณมีความพฤษภคุณไม่เหมือนเดิม ทำไมคุณแบบ จาก จากแบบว่า เอาใจคนอื่นมาเป็นเล่นเล่นกับใจตัวเอง เออ อย่าเล่น อย่าเล่นนานนะ เพราะยังไงอ่ะ คุณก็เป็นพฤษภคุณเป็นคนที่ เป็นคนเป็นคุณเป็นคนแจ่มใสอยู่แล้วในเรื่องความรัก คุณเป็นคนที่พร้อมเปิดอ้าแขนรับอยู่แล้วในเรื่องความรัก เออ ปีใหม่นี้ก็ขอให้คุณได้ refreshing ตัวเองจริงๆ จากหน้าไพ่เนาะที่บอกมาว่าคุณจะปรับอ่ะ คุณยังไงคุณก็ต้องปรับ ความรู้สึกทางด้านความรักให้มัน ให้มันดีกว่านี้ เอ้ยถ้ายังไง ดิฉันก็ขอให้คุณได้ พบเจอแต่ความรักดีๆนะคะ ปีใหม่นี้ขอบคุณมากค่ะ